สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะฮะกระแสวันนี้นะครับแน่นอนเป็นเรื่องราวของทางคุณแม่กับพี่ท่านหนึ่งนะฮะพยายามจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพราะว่ามีน้องสาวแล้วก็มีลูกสาวเนี่ยนะฮะปรากฏไปถูกลุงเขยตัวเองนะฮะพยายามจะเคลมทั้งๆที่น้องอายุแค่ประมาณแค่สิบเจ็ดเอง นะฮะที่สำคัญที่สุดลุงเนี่ยเป็นทหารอากาศ นะครับหลังจากนั้นนะฮะปรากฏว่าถูกแจ้งความตำรวจจับไปเรียบร้อยประกันตัวออกมาแล้วก็มาข่มขู่แม่อีกนะฮะบอกว่ายังไงเนี่ยคือจะเอาหลานเนี่ยทำเมียให้ได้ ทั้งๆที่ภรรยาของตัวเองเนี่ยเป็นพี่สาวของแม่เด็กคนนั้นด้วยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะวันนี้พูดคุยกับผ่านทางคุณพินรัตน์เรืองธารานะครับเป็นแม่ของเด็กที่เราจะพูดถึงมีคุณรัชโยธินเรืองธารานะฮะเป็นพี่ชายที่โพสต์ลง Facebook มีทนายรัชพลสิริสาครนะฮะเป็นทนายความรวมถึงยังมีพันตำรวจโทธัญญารยานะครับท่านเป็นผอ.สำนักงานคุ้มครองพยานกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมานั่งด้วยนะครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ สวัสดีครับท่านผอ.สวัสดีครับทนายครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราไปพูดคุยกับทางสองท่านนะฮะขออนุญาตคุยทางแม่ก่อนแม่เรื่องราวนี่ตอนแรกผมคิดว่ามันจบไปแล้วผมเคยนำเสนอเรื่องนี้ผ่านทางรายการที่วันทันเหตุการณ์ไปมันยังไม่จบนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นก่อนแม่เล่าให้ฟังหน่อยอะ
วันที่สาม วันจันทร์วันจันทร์ที่สาม
อืม
พี่เขยได้ไปนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
พี่เขยนี่เป็นทหารอากาศ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะพี่เขย
ประมาณหกสิบปีค่ะ
หกสิบยังไม่ได้เกษียณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าจะกำลังจะเกษียณนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าโอเคเป็นเป็นทหารอากาศยศอะไรฮะ
ยศนอค่ะ
นอ
จ้ะ
อ่านาวาอากาศ
นาวาเอกเอก เอก
เอกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อครับ
ก็นั่งอยู่หน้าบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งแม่ก็สังเกตว่าเป็นใครแม่ก็เข้าไปถามลูกชายลูก
อ่า
ถามน้องไม้ว่า
ไม้นี่เป็นพี่ชายนะโอเค
ใช่ค่ะถามน้องว่า นั่นเป็นลุงหรือเปล่า น้องหมายบอกว่าแม่คิดมากไปหรือเปล่า แม่ก็เดินออกไป เขาก็นั่งกินเหล้า แบบเหม็นคงไปหมดเลยค่ะ แล้วแม่ก็ เพื่อนบ้านพาแม่ไปแจ้งความ แม่ไม่อยากไปแจ้งความ
ทำไมแม่ไปแจ้งความทำไม
เออเพราะว่าแม่ได้ข่าวมาว่าลุงจะมาฉุดลูกสาวค่ะ เพราะพี่สาวโทรมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ประมาณสองอาทิตย์
ลูกสาวแม่ขอเป็นชื่อย่อแล้วกันเอาชื่อนามสมมติชื่ออะไรอ่ะน้องส้มแล้วกันอ่ะ นะ น้องส้มนะนามสมมุตินะ
ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นให้พี่เล่าดีกว่าเรื่องมันยังไง
คือเรื่องมันไม่ได้เพิ่งจะเป็นเรื่องอะค่ะ แต่ว่ามันเป็นมาตั้งนานแล้ว
ยังไงลูก
ก็คือเรื่องมันเกิดมาเมื่อสามปีก่อนนะคะ
ทำไมฮะ
คือคุณลุงคนเนี้ยค่ะ เขาเหมือนว่าโทรมาคุยกับแม่ค่ะว่าเขาอะชอบน้องสาวหนู แต่แล้วเขาก็เหมือนเหมือนว่าแบบบอกว่าตัวเองอะคุยกับน้องสาวหนูทาง เฟซบุ๊ก แต่น้องสาวหนูไม่เคยคุยกับเขาเลย
เออ
ใช่ค่ะ แล้ว
อืม
หนูกับแม่อะก็คุยกัน คือด้วยความที่เขาอยู่กรุงเทพ หนูกับแม่ก็เลยไม่ได้อะไรกับเขาอะค่ะ
เขามีศักดิ์เป็นลุงเขยเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเมียของเขาเนี่ยเป็นพี่สาวของแม่เป็นพี่แท้ๆเลยไหม
ของแม่ค่ะ
แท้ค่ะ
พี่แท้ๆเลยนะ
พี่แท้ๆเลย
แท้ค่ะ
ค่ะ
แล้วลุงคนนี้แม่ก็ต้องรู้จักเขามานานแล้วดิเพราะเป็นเพราะเป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับพี่เป็นพี่เขยเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าอ่ะยังไงต่อฮะลูก
ค่ะ แล้วก็หนูกับแม่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพ แล้วกลายเป็นว่าเมื่อวันจันทร์ที่สามอะค่ะ เขามานั่งอยู่หน้าบ้าน
จากกรุงเทพเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนฮะ
อ่า ที่ระนองค่ะบ้านที่ระนอง
ระนอง อ่ายังไงต่อลูก
แล้วก็เขาก็นอนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละค่ะ เฝ้าน้องแบบเฝ้าอะค่ะ เฝ้าน้องสาวหนู
เขาเคยรู้จักกับน้องสาวเรามาก่อนไหม
ถามว่ารู้จักไหมก็รู้จักค่ะในนามของหลาน
เออ
ใช่ แต่ว่าไม่ได้เอ่อมีการสนิทแบบเหมือนเอ่อเหมือนเขาเลี้ยงดูแบบนี้คือไม่ใช่ เพราะว่าเขาอะอยู่กรุงเทพ แล้วก็นานๆทีจะไปเที่ยวบ้านหนู แต่ว่าเขาไปเที่ยวก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะค่ะ ตั้งแต่หนูเด็กๆเลย
ครับ
ใช่
อืมแล้วพอหลังจากนั้นก็ไปโพสต์ Facebook ก่อน
ใช่ค่ะ
บอกว่ามีการติดต่อกับน้องสาวเรา
ใช่ค่ะ
อายุสิบเจ็ด
ค่ะ
คุยกันรักกันอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ เชิงชู้สาวเลย
แต่น้องสาวเราไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ คือตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่ได้ฟังความฝ่ายเดียว ก็คือพยายามปรึกษากับแม่ว่าลองคุยกับน้องดูไหมเผื่อน้องเราจะไปคุยกับเขาหรือเปล่า แต่น้องหนูอ่ะก็คือโทรมาร้องไห้เลย ว่าเขาไม่เคยคุยกับเขาเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่เขาก็ยังบอกว่าเขาคุยกับน้องสาวหนู น้องสาวหนูมันก็ร้องไห้ หนูก็ถามว่าพี่ถามจริงๆนะว่าคุยกับเขาหรือเปล่า เคยคุยกับเขาไหม เขาก็บอกว่าไม่เคยคุยเลยค่ะ
อืม
ใช่
อืมฮึ
ค่ะ
อ่าทีนี้หลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
คือ ก็คือหนูกับแม่ก็ปล่อยเลยตามเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่กรุงเทพ ไม่ได้คิดว่าเขาจะลงมาถึงหน้าบ้านขนาดนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนูถึงต้องไปโพสต์ใน Facebook ด้วย
คือวันที่หนูโพสต์อะค่ะ เขามาอยู่สามวันแล้ว
อืม
หนูโพสต์เอ่อเย็นวันพุธวันที่ห้าเอ่อเขาอะค่ะมาแบบมาพูดข่มขู่ว่าให้แม่หนูอะออกไปหน้าบ้านแบบเขาจะตบเขาจะฆ่าอะไรแบบ
โวยวาย
เพื่ออะไรอ่ะ
เนี้ยค่ะ หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าคือคล้ายๆแบบว่าเมื่อวันอังคารนะคะแม่ไปแจ้งความว่าเขาอะมาอยู่หน้าบ้าน
เออ
คือเช้าวันอังคารนะคะเหมือนน้องสาวหนูจะไปเรียนปกติน้องสาวหนูอะต้องขึ้นรถรับส่งไปเรียนต้องไปขึ้นรถหน้าปากซอยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เขาอะเข้ามาเหมือนจะกระชากน้องสาวหนู แต่แม่หนูไปเห็นและแม่หนูก็ผลักเขาออก
จะกระชากเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะแม่เหตุการณ์มันเป็นไงที่แกไปกระชาก
ก็คือวันนั้นแม่ตอนเช้าวันจันทร์ แม่ก็ออกมาส่งลูกสาว ไปโรงเรียนพอดีเพื่อนบ้านเขาเอารถมาจอดหน้าบ้านพอดีพี่เขยก็นั่งอยู่ตรงข้ามที่ว่าศาลาบ้านอ่ะก็เดินเข้ามาก็กระชากกระชากลูกสาวแม่ก็เลยผลักไปค่ะ
ผลักผลักตัวลุงคนนี้ออกไป
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เขาเมาเขาเมามาก
พอผลักเสร็จเขาทำยังไง
เขาก็แม่ก็บอกให้ลูกสาวไปฝั่งประตูนู้นลูกสาวก็สั่นอยู่อย่างเงี้ยแม่ก็บอกก็รีบไปรีบไปแม่ก็เสียงดังใช่ใช่แล้วก็ให้นั่งรถไปให้นั่งรถไปกับพี่เขาที่มาที่บ้านนะคะแล้วแม่ก็เขาพี่เขาก็ล็อกประตูไปเขายังไปดึงประตูรถพี่เขยยังไปดึง
ให้หนีไปบอกหนีไปหนีไป อ่า อืม
พยายามจะเปิดประตูอะค่ะ
เออประตูรถอะค่ะ
คือจะดึงลูกสาวเราให้ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะพาลูกสาวเราไปไหนรู้ไหม
ก็เขาบอกที่หน้าบ้านเขาบอกว่าเขาต้องเอาไปให้ได้เขาต้อง
คือจะจุดไปทำเมียพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะนั่น
ค่ะ
จะเอาให้ได้
แหละ ใช่ค่ะแค่ว่าเขาฉุดไม่ได้เขาไม่กลับบ้าน
อ่า
ใช่
เขาพูดอย่างนี้เลย
เฮ้ย
ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
คนก็คนอื่นๆก็เห็นกันหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เรายืนยันว่าลูกสาวเราไม่เคยคุยฉันชู้สาวกับเขาคุยกับลูกสาวเราหรือยังถามหรือยัง
ไม่ ไม่
คุยแล้วค่ะคือคุยมานานมากแล้วค่ะ
คุยแล้วค่ะ
ตั้งแต่สามปีที่แล้วเราก็คือตอนแรกอะถามว่าแม่เชื่อไหมแม่ก็ไม่เชื่อแม่ก็มีแอบว่าน้องสาวหนูอยู่บ้างว่าเออเคยคุยกับเขาไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูก็เลยพูดกับแม่ว่าแม่เดี๋ยวหนูคุยกับน้องเอง น้องอะค่ะ
อ่า
ตอนที่หนูเรียนอยู่ น้องก็โทรมาร้องคุยกับหนูทุกวันว่าทำไมแม่ถึงไม่เชื่อน้องบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่ลองคุยแล้วก็เปิดใจกันดู
อืม
เพราะว่าน้องเราวันคือหนูรู้ไงว่าน้องหนูไม่โกหกอยู่แล้ว หนูคุยก็คือคุยมาตลอดเนี่ยคะ
อ่า เขาบอกเขาไม่เคย
ใช่ค่ะ
ชอบไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลยนะ
ใช่ คือด้วยหลักความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เด็กสิบสี่อะค่ะ จะไปชอบคนที่
ตกลงสิบสี่หรือสิบเจ็ด
คือย้อนไปตอน
อ๋อสามปีก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่สิบสี่นี่คือพยายามจะตั้งแต่สิบสี่แล้วพยายามเคลมมาตลอด
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้ลงมาถึงหน้าบ้านไงคะ
อ่ายังไงต่อฮะ
แต่ตอนเนี้ยก็คือตอนเนี้ยคือเขาลงมาถึงหน้าบ้านหนูก็เลยต้องโพสต์อะค่ะ
เพราะตอนสิบสี่เนี่ยอยู่กรุงเทพแต่ไอตอนสิบสี่ก็พยายามเกี่ยวพาราสีตลอดเวลาลง Facebook เอารูปตัวเองมาขึ้นคู่กับรูปของน้องสาวเราด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่าตอนนี้เราเบลอภาพเสร็จหรือยังขึ้นมาด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ่าขอดูนิดนึง นี่อย่างนี้นะฮะ สวัสดีตอนเช้าตื่นยังครับลูกวันนี้ ไปโรงเรียนหรือเปล่า เครื่องบินไทยแอร์เอเชียวันนี้มีเที่ยวบินเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นลุงจะต้องไปถึงสนามบินเพื่อรอขึ้นเครื่องตั้งแต่เวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ได้โปรดช่วยกรุณาขยับตัวหน่อยนะครับลูกจะได้อะไรเนี่ย มั่นใจยังคงต้องการให้ลุงลงไปหาลงไปรับอยู่ ขอบคุณครับลูกคนฉวย
ค่ะ
นี่นะขวามือที่เป็นรูปตอนเขาหนุ่มๆใช่ป่ะ
ค่ะ
และซ้ายมือเป็นน้องเรา
ค่ะ
แล้วเอามาขึ้นคู่กันแบบนี้
ค่ะ
รักมาก
ค่ะ
แล้วพี่สาวเรารู้ไหม
พี่
เมียเขาอะรู้ไหม
รู้ค่ะรู้ทุกเหตุการณ์แต่พี่สาวไม่ยอมรับโทรศัพท์ที่แม่โทรไปว่าให้
ทำไมอะ
แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เพราะว่า
เราเคยบอกป้าเราไหมว่าเนี่ยลุงอะผัวป้าเนี่ยมามายุ่งกับน้องเราเนี่ยมาพยายามจะเอาน้องเราเป็นเมียให้ได้เนี่ย
ก็มีเคยพูดอยู่ค่ะเพราะว่าหนูหนูรำคาญเพราะว่าเขาโทรมาบ่อยมากเมื่อก่อนเขาโทรมา
โทรหาใครโทรหาน้อง
โทรหาแม่
โจ
อ่าหาแม่บอกว่าบอกแม่ว่าไง
โทรหาแม่แล้วช่วงนั้น หนูไป
เรื่องเรื่องนี้เลยค่ะ
บอกว่าขอลูก
แบบ
ไม่ใช่ขอคือว่าลุงจะลงมาเอาน้องส้มทำเมียพี่สาวจะบอกแบบนี้ทุกครั้งแม่ก็บอกว่าบ้าไปแล้วไหมแม่บอกว่าคิดไปเองหรือเปล่าแม่ก็พูดอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ไง
แบบ
พี่สาวเราบอกมาอย่างนี้ด้วยบอกเนี่ยผัวเขาอะกำลังจะไปหาเธอนะ
ใช่ค่ะ โทร ใช่ใช่
จะไปเอาลูกเธอเนี่ยทำเมียนะ
ใช่ค่ะ พี่สาวก็ด่าพี่เขยว่า ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไปยุ่งกับหลานตัวเองอะแต่ว่าพี่สาวรู้สึกว่าพี่สาวเขาจะกลัวสามีมาก
เออ ทำไมถึงกลัวล่ะ
แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะ
โดนไหมพี่สาวโดนบ้างไหม
หน้าหน้ามั่งล่ะค่ะ
โดนน่าจะโดนบ้างล่ะ
ค่ะพ่อแม่ก็ไม่ทราบเรื่องของเขามากมายเพราะเขาอยู่กรุงเทพ
ครับ
ใช่
อ่ะหลังจากนั้นวันนั้นพอแม่ไปผลักเขาตกดึกเขาโวยวายเลยอยู่ที่ที่ที่ต่อหน้าบ้านแม่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะไปดูภาพนี้นิดนึงนะฮะ อ่ะมาครับ
มามาจับเลยเอ้ย นี่แสดงว่า ถามข่าวผมหมดเลย มาดูหมดเลยใช่ไหม ตำรวจมาผมไม่สนนะผมไม่สนนะผมไล่นะ เขาออกมาดิ ตอนนี้ได้ยินออกมาลุงกลับเถอะ มันนั่งแล้วคนละแข่งทำไมอ่ะบ้าเปล่ะใช่ไหม เนี่ยให้พวกให้พวกคุณว่าผมบ้าเนี่ย ถามจริงใช่ไหมเราคุยในเฟซแต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าเราคุยอะไรกัน อยู่ๆผมจะมานั่งบ้าอย่างนี้เหรอ ผมมาจบปริญญาตรีนะครับ ผมจบปริญญาตรีนะครับ จบเรียนในร้อยนะครับ ผมจบเรียนในร้อยจบปริญญาตรีไม่ได้คนโง่คนบ้าที่ไหน
นี่นะฮะก็คือเขาโวยวายโวยวายด่าทออยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรฮะแม่ติดได้นะไม่อ่า โอเค ทีนี้หลังจากนั้นแม่น้องเอ่อเอ่อตัวน้องเองเนี่ยลง ข้อความไปเขาถูกจับใช่ไหม
ค่ะเป็นเช้าวันพฤหัสที่หกเขาจับ
ใครไปจับเขา
อ่าน่าจะเป็นตำรวจในพื้นที่อะค่ะหนูก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันเพราะ
พอไปจับแล้วเป็นยังไง
เหมือนเขาก็อ่าหยุดโพสต์ เฟซบุ๊ก ไปเลยอะค่ะ
โพสต์ไม่ได้เพราะว่าเขาไปอยู่ในห้องขังนี่ไปนอนอยู่แบบนี้
ใช่
เนี่ยนะฮะแองแมงอยู่แบบนี้ ปรากฏเขาประกันตัวออกมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นทหารเนี่ยทางทหารอากาศว่าไง
แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะแม่อยู่ในบ้านพัก ตอนนั้นอะนะตอนนั้น
เพราะว่าอ่า บ้านพักอ่าสตรีและเด็กอะค่ะมารับแม่กับน้องสาวหนูไปอยู่ที่นู่น
ออกมารับไปแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่หนูโพสต์ อ่าช่วง เย็นของวันพฤหัสก็มารับไปเลยอะค่ะแล้วเขาก็เก็บโทรศัพท์อะไรหมดเลย
ครับ
ไม่ได้ติดต่อเลย
อืมก็คือไม่ได้ติดต่อเลยแต่ตัวตัวลุงเองเนี่ยคนเนี้ยตอนนี้เขาประกันตัวออกมานะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขาประกันตัวมาเขาทำยังไงบ้าง
ก็มีการโพสต์อะค่ะว่าจะฟ้องแม่อะไรประมาณนี้
ฟ้องแม่เนื่องจาก
อ่า ก็เหมือนว่าเหมือนเขาไม่ผิดอะค่ะคือเขาจะฟ้องแม่ว่า ฟ้องแม่กับหนูว่าหนูเอาไปโพสต์แบบเหมือนความเท็จอะไรประมาณนี้อะค่ะใช่
อ่าแต่มันก็มีข้อเท็จจริงยืนยันว่าเขาพยายามจะเคลมลูกเราจะเอาลูกเราให้ได้
ค่ะ
นี่นะครับลุงจะขอต่อสู้คดีนี้ในศาลถ้าลุงแพ้คดีลุงจะยอมติดคุกแต่ถ้าลุงชนะคดีลุงจะขอฟ้อง ฟ้องใคร
แม่
ฟ้องแม่นะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าลุงเนี่ยได้รับความเสียหายลุงถูกไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดลุมด่าทั้งทั้งที่ขอขอขอภาพใหญ่ผมมองไม่เห็นฮะ อ่าทั้งทั้งที่ลุงเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรผิดเดี๋ยวลุงจะให้ทนายความของลุงฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทกับทุกตัวส่วนแม่ก็ไปเจอกันในศาลเข้าใจลุงด้วยนะครับลูกนี่นะลุงจำเป็นต้องทำเพื่อศักดิ์ศรีของลุง นี่ แม่กลัวไหม
แม่ก็กลัวนะคะแต่แม่ว่า
นี่ด่าไอ้ตำรวจนะบอกไอ้ตำรวจเห็นไหม
อืม แต่แม่ขอสู้ความเป็นจริงเพราะแม่ไม่ได้โกหกใส่ร้ายเขา
อืม
เพราะในเหตุการณ์ที่เขาเข้ามาเขามาจะกระชากลูกสาวจริงๆค่ะ
ครับ
แม่ขอย้ำข้อนี้
ตอนนี้ลูกสาวเราอยู่ที่
โรงเรียนไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนนะฮะมีคนดูแลไหม
เพราะ
ครับอ่าทางบ้านเด็กแล้วก็สตรีเขาดูแลอยู่ปกติก็คือจะได้กลับวันนี้แต่ว่าเขาเห็นข่าวเพิ่มเติมเขาก็เลยให้กลับไปอยู่อีกเขาไม่ให้กลับบ้าน
มีค่ะดูแลดีมาก
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยทางฝั่งนี้บ้างว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ โทษด้วยนะครับ อ้าวกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะ ในมุมนี้จะทำยังไงดีครับท่านผอ.ฮะคือกรณีที่ว่าทางฝั่งของลุงคนนี้เป็นทหารอากาศนะครับแล้วปรากฏว่าติดไปแล้วประกันตัวออกมาแล้วมาข่มขู่แบบนี้ เขาจะต้องทำยังไงกันท่าน
ครับก็ในในมุมของ อาการคุ้มครองพยานนะครับก็ เมื่อมีคดีอาญาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าตัวผู้เสียหาย
ครับ
หรือว่าพยานในคดีเนี่ย ได้ไปให้ข้อเท็จจริงหรือว่าจะไปให้ข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนเนี่ยครับ แล้วเกิด อาอาจไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ไม่ได้รับความปลอดภัย
ครับ
ก็สามารถที่จะ ยื่นคำร้องขอ ให้มีการพิจารณาให้การคุ้มครองได้ ครับไม่ว่าจะเป็นการยื่นโดย ตรงกับ ทางสำนักงานคุ้มครองพยานเองหรือว่าทางกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถยื่นได้ครับ
ครับ อืม
หรือว่าสำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดนะครับถ้าอยู่จังหวัด ระนองนี่ก็ยื่นกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดระนองได้ เพื่อที่จะ ให้เข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาว่า คดีนี้ตัว ตัวคุณแม่ที่ไปแจ้งความแล้วเนี่ยมีการถูกข่มขู่คุกคามนะ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติต้องหวาดกลัวต่อภัย ที่จะเกิดจากฝ่ายคู่กรณีนะครับก็สามารถที่จะร้องขอให้เราพิจารณาได้ครับ
ครับ ในมุมของทางคดีความทนายรัชมองเรื่องไงเรื่องนี้มองยังไงทำยังไงคือเขาเนี่ยเป็นแม่ของเด็กวัยสิบเจ็ดลุงเขยพี่เขยเขาเองเนี่ยพยายามจะเคลม
ครับ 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 ครับ
ตั้งแต่เด็กอายุสิบสี่
ครับ
ลง เฟซบุ๊ก เอารูปมาประกบนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บจากกรุงเทพผ่านไปสามปีลงไปถึงที่เลย
อืมครับ ครับ
ลงไปถึงพื้นที่นั่งกินเหล้าจะไปฉุดลูกเขาต่อหน้าเขาเขาพยายามไปปัดป้อง
ครับ ครับ
นะไปแจ้งคงแจ้งความเสร็จปุ๊บน้องพี่ชายเขาโพสต์
ครับ
หลังจากนั้นตำรวจจับไปเข้าห้องขังไปประกันตัวออกมา
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไปข่มขู่อีก
ครับ ในทางคดีความเนี่ยถ้ามันตั้งแต่อายุ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ดเนี่ยครับมันสามารถดำเนินคดีได้หลายคดีนะครับแล้วก็หลายกรรมนะฮะแต่ว่าในส่วนนี้อาจจะต้องมีพยานหลักฐานมาประกอบด้วยนะฮะในส่วนที่การคุ้มครองพยานเนี่ยครับเราก็ต้องแบ่งว่าถ้าเกิดว่าเราถูกข่มขู่แล้วเรากลัวเนี่ยครับโอเคอันเนี้ยเราก็ยื่นเรื่องขอคุ้มครองพยานได้นะฮะตามกฎหมายนะครับก็มีกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่า
อ่า
เราแจ้งความไปแล้วแล้วเขาถูกจับแล้วประกันตัวออกมาแล้วมีการข่มขู่คุกคามอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อันเนี้ยไปยื่นหนังสือต่อตำรวจเลยนะฮะขอศาลให้จับขังเลยนะฮะ
อืม
จับมันขังเลย
แต่ประเด็นคือเขาเป็นทหารอากาศ
ก็ได้ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณมาข่มขู่พยานเนี่ยมันเอ่อเขาเรียกว่ามายุ่งกับพยานนะฮะมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะซึ่งมันจะทำให้เสียรูปคดีก็สามารถจับตัวไปขังได้
ครับ
ครับหลักกฎหมายเหมือนกันสากลอยู่แล้วครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยเกิดพยานเป็นไรไปทำไงอ่ะดำเนินคดีไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถยื่นเรื่องได้อยู่แล้วครับผม
อืม อืม
ครับ
ทีนี้ในกรณีที่ว่าตัวเขาเองอ้างว่าตัวเองเป็นทหารสัญญาบัตร
ครับ
อ่าและตำรวจจะไปจับเขาเนี่ยอ่ะลองดูสิเมื่อกี้เขาขึ้นมาในโพสต์นั่นน่ะ
ครับ ก็ตำรวจจับไปแล้วนี่
เออ
ฮะมันมีจริงๆมันมีข้อตกลงอยู่แต่ตรงนี้ผมไม่รู้รายละเอียดนะก็แสดงว่าสามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินคดีต่อได้นะฮะยื่นศาลนะครับขอให้ศาลออกหมายมาขังนะครับผม
นี่ เนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่ตอนนี้ลุงอยู่ที่เซฟเฮาส์ของกองทัพนอนห้องแอร์อย่างดีมีน้องๆทหารหน่วยหนึ่งคอยดูแลให้ความปลอดภัยแล้วสำหรับไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดลุงกำลังปรึกษาทางกองทัพว่าหากใครพาดพิงถึงกองทัพในทางเสียหายก็จะให้ฝ่ายกฎหมายของกองทัพดำเนินคดีเป็นรายๆไป
ครับ อันนี้ผมมองว่าเขาปรึกษาทางกฎหมายแล้วนะครับเพราะว่าการโพสต์ลักษณะเนี้ย
ไม่แต่เขาใช้คำว่ากองทัพ
ครับมันยังไม่เข้าข่ายเป็นการข่มขู่พยานนะถ้าถ้าโพสต์อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าทีนี้เขาก็บอกว่าไปคุยกับทางกองทัพแล้วไงอ่ะ
อืม ครับ ไม่เกี่ยวอะ
กองทัพจะช่วยอะไรเขาได้ไหมหรือไง
ก็ต้องก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะฮะถ้าพยานหลักฐานมีครบอะก็ต้องดำเนินคดี นะครับกองทัพก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกฮะกองทัพเข้ามาช่วยกองทัพก็เสียหายเอง
อืม อ่าในมุมของท่านผอมองยังไงเรื่องนี้
ครับ
คือสามารถคุ้มครองพยานได้ไหมคือตอนนี้เขาโดนข่มขู่มาแบบนี้
ก็สามารถร้องได้ครับ
อ่า
ร้องขอคุ้มครองให้เราก็จะมีการตรวจสอบ พฤติการว่า มีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นอาจจะไม่รับความปลอดภัยหรือ อาจจะได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สินนะครับ ก็อย่างที่เรียนว่าสามารถที่จะยื่นได้โดยตรงกับสำนักงานครับ วันนี้ผมก็มีคำร้องมาให้ให้กรอกด้วยแล้วก็ถ้าเกิด
ฮะ เอานี่มีคำร้องมาเลยเดี๋ยวให้ยื่นเดี๋ยวกรอกเลยนะ
ครับก็ก็เผื่อ
จ้ะ
ครับก็ก็ก็เผื่อว่าจะ จะให้เราพิจารณาให้เราก็จะพิจารณาให้นะครับ
ค่ะ
อืม
ว่าแต่ตรงนี้เราจะ ดำเนินการคุ้มครองพยานให้ในเบื้องต้น ในในเบื้องต้นจริงๆแล้วก็ทราบว่าทางเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่เขาก็ มีมีไปดูแลไหมฮะ
ดูแลค่ะดูแล
ครับ
ตอนนี้ไปดูแลอยู่ใช่ไหมฮะ
ดีค่ะ ค่ะดูแลดีอยู่ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วตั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 วลุงทหารอากาศคนนี้เขายังอยู่ในที่เกิดเหตุไม่อยู่ในพื้นที่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
กลับมากรุงเทพแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตัวแม่เองเนี่ยโทรมาหาทางพี่สาวอีกไหม
ไม่เคยไม่โทรเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่โทรเลยทำไมถึงไม่โทรไม่คุยกัน
เพราะว่าแม่ไม่อยาก
ไม่อยากยุ่ง
ไม่ใช่เพราะว่าพี่สาวทำกับเราเกินไป
ทำไมพี่สาวทำอะไรก็พี่สาวก็เคยเตือนเราไม่ใช่เหรอ
เตือนเลยค่ะแต่พี่สาวช่วยอะไรเราไม่ได้เลย
คือ
คือยังไงอ่ะ
เขาเหมือนเป็นพยานปากสำคัญคนหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเขารับรู้ทุกอย่างในหลายๆเรื่องถ้าเขาออกมาพูดก็คือ
อืม ป้าเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขาเขาออกมาพูดก็จะ
อ่า
คือใช่ค่ะ
จะจบ อืม
ก็คือเขารู้หมดทุกอย่างเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างลุงคนนี้ทำจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาอยู่ในเหตุการณ์หมดทุกเหตุการณ์
อ่า
ใช่แต่คือ แม่
เขาไม่ออกมาพูด
ใช่แค่นั้นแหละค่ะเขาไม่ออกมาพูด
เขาก็เขาก็กลัวผัวหรือเปล่าล่ะ
น่าจะใช่ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
เออตอนนี้ลูกสาวเครียดไหม
น้องเหรอเครียดค่ะ
เขาก็เครียดแหละค่ะ
เขาก็
เรียนด้วยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
มีข่าวอย่างนี้แล้วก็น้องเขาก็เครียดมาก
อืม
แม่ก็อยากจะให้ ช่วยคุ้มครองแบบแม่ก็ไม่อยากเรียกร้องอะไรมากมายแต่ขออย่าให้
ผ่อนประกัน กองทัพ
ทางลุงเขยไปยุ่งกับ ที่บ้านอีกอะค่ะแม่ขอแค่นี้แหละ
อืมอย่าให้มายุ่งอีกแต่จะย้ายหนีไหม
ใช่ ไม่ย้ายค่ะ แม่ก็ต้องอยู่ตรงนั้นเราจะย้ายหนีไปไหนนะคะ
อืม
ถ้าย้ายก็ต้องย้ายไปตลอดแหละค่ะ
อืม
ค่ะ
หลังจากที่เขาขู่ฟ้องมาทาง Facebook เขาติดต่อแม่มาอีกไหม
ไม่ค่ะ ไม่ได้ติดต่อใช่ค่ะ
เงียบหายไปเลย อ่า
ครับ
อย่างนี้สามารถแจ้งความอะไรยังไงเพิ่มเติมได้ไหม
ก็ต้องดูลักษณะนะครับ ถ้ามีการข่มขู่คุกคามเนี่ยเข้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้สามารถที่จะขอศาลออกหมายขังได้เลยฮะครับผมก็ต้องดูดูพฤติการด้วย
ฮะ
แต่ถ้าโพสต์แบบเนี้ยดูมันยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็โพสต์ในสิทธิ์ของเขาที่มี
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับ
ทีนี้ไอ้กรณีที่เขาด่าอย่างอย่างด่าตำรวจเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ครับ
อ่า เนี่ยนะฮะกูไม่ใช่อาชญากร
ครับ
เนี่ยกูเป็นนายทหารสัญญาบัตร พวกมึงให้เกียรติกูบ้างไอ้ตำรวจจุดจุดจุดนี่ อันนี้ไปคิดเอาเองว่าเป็นอะไร
ครับคือการด่าตำรวจเนี่ยนะถ้าเกิดว่ารู้นะฮะว่าตำรวจเป็นใครนะครับเจาะจงนะฮะแล้วก็ด่าหยาบคายเท่ากับเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานที่กระทำการตามหน้าที่ตรงนี้มีโทษตามกฎหมายอยู่แล้วครับผม
อ่า ครับ ครับ
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้เองอยู่แล้ว
เขาเป็นนาวาอากาศเอกถูกไหมฮะทีนี้สมมุติเขาทำผิดแบบนี้มันต้องไปเรื่องของคุกทหารหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับก็ ในเมื่อยังรับราชการอยู่ก็จะอยู่ในอำนาจของศาลทหารครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการกระทำผิด โดยลำพังของของเขาคนเดียวครับผม
ครับผมอ้าวเรื่องนี้ทำไมทางทหารอากาศเขาเขาต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ไหมฮะ
จริงๆต้องเข้ามานะแต่ตรงนี้ผมไม่รู้รายละเอียดนะฮะว่าเขาไปดำเนินคดียังไงกันทำไมตำรวจเข้ามาเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็มีการดำเนินคดีแล้วนะครับจับทหารจับคนเนี้ยเข้าไปอยู่ในกรงขังแล้วนะครับก็ดำเนินคดีต่อได้ก็ต้องดูว่าเจ้าหน้าที่ส่วนไหนเข้ามาเข้ามาดำเนินการครับ
อ่าฮะแต่เท่าที่ทราบนี่คือทหารทาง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 กองทัพอากาศเขากำลังตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหม เขามีการตั้งคณะกรรมการสอบด้วยนะตอนนี้
ครับ
เขากำลังสอบลุงคนนี้อยู่เพราะฉะนั้นลุงคนนี้เนี่ยพูดเริ่มสับสนละคือหนึ่งบอกว่าตัวเองไปปรึกษากับกับทางฝ่ายกฎหมายของกองทัพ
ครับ ครับ
แต่ทางกองทัพก็บอกไม่เกี่ยว
ครับ
กองทัพตั้งกรรมการสอบด้วยซ้ำ
ครับ ก็เขาก็ต้อง
คือแอบอ้างไปเรื่อยเลยตอนนี้
เขาก็ต้องพูดอย่างนี้ไงเหมือนกับว่าเขาไม่กลัวนะฮะแต่จริงๆอ่ะในใจเขาอาจจะกลัวก็ได้นะฮะเขาก็ต้องโพสต์ปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะครับเราดูเหมือนเขาแข็งแกร่งแข็งแกร่งแต่ภายในใจเขาเนี่ยอาจจะกำลังกลัวอยู่ก็ได้
อืม
ครับผมไม่มีปัญหาครับทุกอย่างทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่แล้วครับ
เขาเคยบอกเราไหมว่าทำไมเขาถึงชอบน้องเราขนาดนั้น
ไม่เคยนะ
อ่ะมาถามนั้น
อืม
อืมไม่ไม่ไม่เคยบอกนะคะแต่ว่าคือเขาโทรมาบอกแม่หนูเลยอะค่ะว่าเขาแบบ บอกว่าชอบน้องสาวหนูอย่าให้แม่หนูอะค่ะไปบอกป้าเขาแต่แม่หนูก็เลยไปบอกป้าไปบอกแฟนเขาอะค่ะให้รู้แล้วทีนี้มันก็เกิดกลายเป็นเรื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าลุงเนี่ยเคยโทรศัพท์มาหาแม่
ใช่
แล้วบอกเลยว่าเออเนี่ย ฉันน่ะชอบลูกแกนะ
ค่ะ
ช่วยไปบอกเมียฉันหน่อย
คือไม่ให้บอกอะค่ะก็คือแบบบอกว่าชอบอ่าน้องสาวหนูแต่ว่าไม่ต้องให้ไปบอกอ่าแฟนเขาที่เป็นพี่สาวแม่หนู
อ๋อไม่ให้บอก เออ อ๋ออย่าไปบอกอย่าไปบอกเมียฉันนะแต่ฉันเนี่ยขอขอลูกสาวเธอ
ใช่แต่แม่หนูอะโมโห ใช่แต่แม่หนูอะโมโหก็เลยไปบอก
เออ
ป้าค่ะใช่
เอ๊ะอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอ ฮะมันมีคนแบบนี้ด้วยเหรอ
แม่ก็ แม่ก็งงเหมือนกันค่ะ
แล้วเป็นถึงนายทหารด้วย แล้วเมาในตอนที่ไปเมาแล้วอาละวาดนี่เละเทะไหมที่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 ระนองเนี่ย
เละเทะค่ะ
เสียงดังเวอร์
แล้วก็ เอ่อปาขวดด้วยค่ะปาขวดเหล้า
คือเขาพยายามจะบอกว่าทางน้องสาวเราก็เล่นกับเขาด้วย
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมพยายามไปพูดแบบนั้นว่าน้องสาวมีใจนะเด็กน้องส้มเนี่ยมีใจแล้วก็รักเขาด้วยเราจะแต่งงานกันใช่ไหมที่เขาโพสต์จะอยู่ด้วยกันรักกันมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ส้มบอกส้มไม่รู้เรื่องเลยแล้วกลัวมากเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถามจริงใช่ไหมเราคุยในเฟซแต่คุณก็ไม่รู้
เออ อ้าวเรื่องนี้เดี๋ยววันนี้ทางท่านผอเอาเอกสารมาให้เซ็น
ครับมา ช่วย ให้อำนวยอำนวยความสะดวกครับ
ครับผมอันนี้คือถือว่าคุ้มครองได้เลย
ครับผม ยังครับก็คือต้องรับคำร้องแล้วก็ไปสู่กระบวนการพิจารณาครับผม
ครับในมุมของคดีความ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเขามาฟ้องฝากดูแลได้ใช่ไหมฮะอันนี้
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวดูแลให้ครับผม
อ่าฝากตามเรื่องนิดนึงนะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเขากลัวกันกลัวมากเลยใช่ไหมฮะเพราะเขามักจะอ้างกองทัพอากาศเสมอ
กองทัพกองทัพเขาต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วไม่มีใครอยู่นอกเหนือกฎหมายหรอกครับผม
อืม
ครับ
เนี่ยแหละฮะอ้าวแต่ตอนที่ทราบมาตอนนี้ทางกองทัพอากาศเองเขามีการตั้งกรรมการสอบ
ครับ ครับ
สำหรับทางนาวากาศเอกคนนี้แล้วที่เป็นลุงเป็นทหารอากาศขาดรักหรือเปล่าเมียก็มีอยู่แล้วนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดเมียเนี่ยเป็นพี่ของแม่ด้วยเป็นป้าด้วยแล้วดันไปชอบหลานเมีย
ครับ
นะฮะอายุสิบเจ็ดไปชอบในสิบสี่พยายามจะเคลมบอกจะแต่งงานด้วยอีกโทรไปขอแม่เขาอีก
ค่ะ
โอ้ดูวุ่นวายนะฮะเอานะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้แม่อยากบอกอะไรกับลุงทหารอากาศแล้วเขาดูอยู่เอาเชิญ
แม่อยากให้ ให้เขาคิดไตร่ตรองให้ดีที่คิดจะมาฉุดลูกสาวแม่ ถ้าการกระทำอย่างนี้มันไม่ดีเพราะเด็กยังอยู่ในวัยเรียนหนังสือค่ะ
อืม อย่าทำแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่อยากบอกอะไรเชิญ
คือเอาจริงๆหนูไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นถึงขนาดนี้ค่ะ
ครับ
เออด้วยความที่อ่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันดังไม่อยากให้คนรู้จักไม่อยากให้คนมาอ่าวุ่นวายกับครอบครัวของเราแต่ว่าเขาคุกคามมาขนาดนี้แล้วอะค่ะหนูก็ต้อง
อืม
ต้องออกมา เรียกร้องอะไรหน่อยอะค่ะ
ครับอยากจะบอกอะไรลุงไหม
คือ ถ้าเขาสำนึกอะค่ะคือคืออยากให้เขาหยุดเพราะว่าเอ่ออยากให้เขาต่างคนต่างอยู่คือ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่หยุด
ใช่ค่ะเขาก็ยังมีการโพสต์มีอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะคือเขาจะลงมาเมื่อไหร่ก็ได้คือเราก็ไม่ทราบไงคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า กลัวจะมาฉุดน้องเราไปอีก
ใช่ค่ะ
อ่าแต่น้องกลัวมากนะ เอาละฮะวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวทางทนายรัชพลดูเรื่องของคดีให้
ครับ
แล้วก็ทางผอทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูแลเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมฮะในเรื่องของสิทธิ์ของพยาน
ครับสิทธิของพยานในเรื่องความปลอดภัย
อ่า
ครับผม
โอเควันนี้เอาคำร้องมาให้เซ็นเดี๋ยวเซ็นซะเลย
จ้ะ
ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ